โค้ชดินครับเป็นไงกับผลกับเกมนครปฐมในรีโวลีกครับกับเกมวันนี้บ้าง
ก็เสียใจครับผิดหวังครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกฟุตบอลมันมีแพ้มีชนะมีเสมอครับผมก็เราก็ เด็กน้องหลายๆคนทำหน้าที่ได้ดีครับอย่างลูกยิงวันนี้ต้องยอมรับลูกแรกเขายิงได้ดีจริงๆครับแล้วก็อย่างลูกที่2มันก็ เราเสียสมาธิกันนิดหน่อยครับอย่างว่าแหละครับพอเราเป็นที2มันอาจจะมี ลูก detail ต่างๆที่มันยังละเอียดสู้เขาไม่ได้ครับ
แน่นอนสิ่งที่เห็นมาตลอดและปัญหาตลอดที่โค้ชมองเห็นแล้วก็ที่พูดเป็นเสียงเดียวกันก็คือการเข้าทำตรงนี้โค้ชมองไงบ้าง
ครับอย่างที่บอกครับสถิติมันไม่เคยโกหกใครครับอย่างที่มีเดียเองทางทีมงานเองได้ทำสถิติให้เราเห็นและให้เราดูแล้วว่าเรามีโอกาสยิง5ครั้งมีโอกาสยิงออกนอกกรอบอีก7ครั้งแต่มันเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้เราก็ซ้อมกันอย่างหนักครับเราก็ทำตามหาชัยชนะกันต่อไปเราซ้อมหนักต่อไปครับอย่างที่บอกถ้าดูรูปเกมวันนี้ก็คือ เราก็บุกใส่นครปฐมตลอดเหมือนกันไม่ได้มีเด็กเราไม่ได้มีทีท่าว่าจะกลัวไทยลีกเลยครับเด็กเราสู้กันได้เต็มที่จริงๆแล้วขอบคุณหัวจิตหัวใจน้องๆขอบคุณทีมงานสตาฟทุกคนที่ยังสู้กันต่อและเดินต่อไปครับ
แน่นอนสัปดาห์ที่ผ่านมามันค่อนข้างกับยากลำบากกับทีมเรามากเลยตรงนี้ โค้ชบอกน้องยังไงถึงวันนี้น้องๆแสดงออกมาโดยที่ไม่มีอะไรมา feedback กระทบจิตใจน้องๆ
ก็ผม ทุกคนรู้ครับทุกคนรู้น้องๆทีมงานสตาฟทุกคนรู้ว่าผมสู้ขนาดไหนผม ทำ เพื่อทีมขนาดไหนแล้วผมอยากให้น้องๆทุกคนทำเพื่อทีมไปกับผมและอย่างที่ผมบอกในห้องแต่งตัวผมบอกน้องๆว่า วันเนี้ยผมใช้ใจ คุยกับน้องๆลุยกับน้องๆไปด้วยกันเพราะนั้นทีมเราต้องลุยไปด้วยกันครับผมแล้วก็ เล่นด้วยใจอย่างเดียวครับพวกเราไม่มีอะไรที่จะตอบแทนได้นอกจากเอาใจลงไปใส่ให้เต็มที่ที่สุดครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ เมื่อกี้ได้พูดกับแฟนบอลไปแฟนบอลให้ผม พูดนิดๆหน่อยๆผมก็พูดการที่ บางทีเหรียญมันมี2ด้านครับผม มุมเขามุมเราผมไม่อยากให้มันมีปัญหากันเกิดขึ้นหรืออะไรเกิดขึ้นครับอยากให้ทุกปัญหามันจบลงแล้วมาช่วยกันเดินหน้าสู้เพื่อทีมปราการต่อไปครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับวันหนึ่งถ้าสมมุติผมทำทีมนี้แล้วผมรู้แล้วผมประเมินตัวเองแล้วผมไม่สามารถที่จะไปต่อได้ผมก็ยินดีที่รับผิดชอบผลงานแต่ณตอนนี้ผมคิดว่าด้วยงบประมาณเท่านี้ด้วยการทำทีมแบบนี้แล้วก็ศักยภาพผู้เล่นแบบนี้แล้วเราเล่นกันแบบนี้ผมถือว่า เหมือนที่ผมพูดต้นฤดูกาลไป ต้องใช้เวลาครับผม
นะครับพูดกันตรงๆเลยตอนนี้ก็คือ อยากให้โค้ชพูดถึง ผู้ใหญ่ใจดีถ้าใครอยากเข้ามา support เราอยาก
ก็อย่างที่บอกครับผมใครที่อยากจะเข้ามาสนับสนุนทีมพวกเรามาดูครับมาดูให้เห็นกับตาว่าเป็นไงครับอย่างวันนี้ก็มีผู้ใหญ่หลายท่านที่มาหาผมมาดูแล้วก็บอกกันเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยเด็กมึงไม่ธรรมดาเด็กมึงใช้ได้เลยว่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่าฟุตบอลถ้าเราไม่ชนะสุดท้ายต่อให้เล่นดียังไงก็ เปล่าประโยชน์ครับเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาสนับสนุนพวกเรามาร่วมกันอย่างที่ผมบอกให้น้องๆทุกคนที่เรามีติดแฮชแท็กกันสู้เท่าที่ไหวผมพูดตามนั้นจริงๆครับผม
นี่ครับพูดถึงเกมวันนี้หน่อยพวกเราทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนกับเกมวันนี้
วันนี้รูปเกมเราก็ถือว่า ค่อนข้างโอเคครับ ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี
ก่อนเกมเราเตรียมตัวมายังไงที่จะรับมือกับนครปฐมในเกมนี้บ้าง
เตรียมตัวมาวันนี้โค้ชให้เล่นรับแล้วโต้ครับ ก็ถือว่าทำได้ตามแผนที่วางไว้ครับ
ส่วนตัว เสียดายมากน้อยแค่ไหนกับเกมวันนี้
รู้สึกเราเสียดายครับจังหวะที่เราตีเสมอ 1-1 แล้วเรา ไม่เคี่ยวพอที่จะ จบสกอร์อีกสกอร์หนึ่งได้เราก็เลยแบบเสียลูกที่2ไวไปหน่อยครับ
ตรงนี้ ทีมเรายังสปิริตดีมากมากอยู่ใช่ไหมครับ
ทีมเราสปิริตทีมดีมากครับช่วยกันเล่นถือว่าโอเคนะครับรูปเกมเราก็สู้ได้อย่างมันครับ
พูดถึงกระแสที่ถาโถมเข้ามากับสโมสรตรงนี้มันไม่ได้ส่งผลกับ เพื่อนๆร่วมทีมแล้วก็ตัวเราเลยใช่ไหมครับ
ไม่ครับไม่ครับสบายมากเลย
ทุกคนยังสู้อยู่นะครับ
ทุกคนสู้ครับ
อยากบอกอะไรกับแฟนบอลเรา
ก็ขอบคุณนะครับที่มาเชียร์พวกผมวันนี้ผมทำเต็มที่แล้วครับ ทำสุดความสามารถแล้วครับ